มีความสุขขึ้นหรือยัง มีความสุขขึ้นหรือยังคะ ก็เขาบอกว่า nakhonphanom เนี่ยเนาะเป็นเมืองที่มีความสุขมากที่สุดในประเทศ
พนมวันทา พญาศรีสัตตนาคราช แลนด์มาร์ค ที่ใครหลายคน อยากมีโอกาสได้มากราบไหว้ สักครั้งหนึ่งในชีวิต องค์พระยาศรีสัตตนาคราช ประดิษฐาน บนริมฝั่งแม่น้ำโขง ณ ลานพญาศรีสัตตนาคราช เป็นองค์พญานาค ทำด้วยทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน องค์พญานาค หล่อด้วยทองเหลืองนั้น มีน้ำหนักรวม เก้าพัน กิโล เป็นรูปพญานาค ขดหาง มีเจ็ดเศียร ประดิษฐานบนแท่นฐาน แปดเหลี่ยม กว้าง หก เมตร มีความสูงรวมฐาน สิบห้า เมตร และพ่นน้ำได้ วัตถุประสงค์ในการก่อสร้าง ก็เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องพญานาค ของชาวไทย และชาวลาว ที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
นี่แหละค่ะ เย็นย่ำเราไม่ทำเพลงนะ เราก็จะไปเดินถนนคนเดิน จริงๆอยากไปล่องเรือค่ะ แต่ทีนี้เช็คโปรแกรมแล้ว ปรากฏว่า เรือ เต็ม พอเรือเต็มทีนี้เราก็เลย ออกจากที่พักมืดๆหน่อย ก็ไม่ไกลนะคะโรงแรมศรีเทพอะ อยู่ห่างจากองค์พญาศรีสัตตนาคราชเนี่ย ประมาณสัก ร้อยกว่าเมตรเอง นี่ เราเดินมาเราก็จะ เจอบรรยากาศแบบนี้ น้องๆหันมายิ้มให้กล้องหน่อยสิน้อง นั่นลูกทัวร์ของเราค่ะ อืม อืม วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ทีนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ ผู้คนมาเที่ยวเนี่ยเยอะมาก นะคะ อืม จืดใกล้เข้ามาแล้วนะคะ นี่เลย ดูเด่นเป็นสง่าและสวยงามอ่ะเนาะ เนี่ย แต่ คนก็เยอะค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ อืม มีความสุขขึ้นหรือยัง มีความสุขขึ้นหรือยังคะ ก็เขาบอกว่า nakhonphanom เนี่ยเนาะเป็นเมืองที่มีความสุขมากที่สุดในประเทศ เห็นด้วยไหมคุณ มีความสุขหรือยัง แซวหลานเล่นค่ะ เนาะ ตอนนี้เราก็เดิน เนี่ยค่ะ ผู้คนมากมายมโหระทึกเลยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดนะคะ คุณไม่เข้าตรงนี้เหรอ เข้าไปกราบไหว้อย่างเป็นทางการ ดูสวยงามเข้มขลังจริงๆค่ะ อยู่นี่มาเบิงไอ้เจ้าลำอยู่หน้าไอ้นี่ล่ะ เออข่อยบอกเอแล้ว เอกำลังย่างมา ท้ายที่สุดเราก็มาถึง ถนนคนเดินตามใจเขาซะหน่อย บอกว่าหิวแล้ว <laughs>
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.